ค่ะ จะเห็นได้ว่าที่นี่จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ครบครันทันสมัย พร้อมบริการทุกท่านครบจบในที่เดียว เดี๋ยววันนี้อ้อมจะพาทุกท่านไปรู้จักเกี่ยวกับศาสตร์ฟื้นฟูร่างกายด้วยกายภาพบำบัดกันค่ะ และตอนนี้อ้อมอยู่กับคุณโสพิดาประคีตะวาทิน หรือพี่โสนะคะ นักกายภาพบำบัดวิชาชีพของโรงพยาบาล Krabinakharin อินเตอร์เนชั่นแนลค่ะ สวัสดีค่ะพี่โส
สวัสดีค่ะ นักกายภาพบำบัดโสภิดาประคีตวาทินนะคะ
ถ้าได้ยินคำว่ากายภาพบำบัดอะค่ะ หลายคนยังคงเข้าใจผิดอยู่ว่าต้องกรณีเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นถึงจะเข้ารับกายภาพ ในส่วนนี้ค่ะอยากให้พี่โสช่วยอธิบายอะค่ะว่ากายภาพบำบัดคืออะไรคะ
กายภาพบำบัดนะคะ คือศาสตร์ที่ให้การดูแลผู้ป่วยแบบองค์รวมนะคะ ทั้งในแง่ของการป้องกันรักษาฟื้นฟู และก็ส่งเสริมสุขภาพด้วยวิธีการต่างๆนะคะ เช่น การออกกำลังกายนะคะ การนวดการดัดดึงนะคะ และก็การขยับข้อต่อนะคะ เพื่อเพิ่มพวกการเคลื่อนไหวของข้อต่อและก็กระดูกนะคะ การรักษาด้วยไฟฟ้า การรักษาด้วยความร้อนความเย็นนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ป่วยที่ได้รับบาดเจ็บ มีอาการปวดหรือได้รับผลข้างเคียงจากอาการเจ็บป่วยนะคะ จนไม่สามารถทำให้ทำกิจวัตรประจำวันได้เต็มที่ค่ะ
ใครบ้างคะที่ควรทำกายภาพบำบัดค่ะ
จริงๆแล้วนะคะก็มีหลายอาการมากนะคะที่ควรจะมาทำกายภาพบำบัดนะคะ จะเป็นผู้ที่เริ่มมีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ เช่นปวดข้อบ่าไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมถึงอาการออฟฟิศซินโดรมเดินผิดปกติ เช่นเดินตัวเอียง เดินลากเท้า ในกรณีที่ ผู้ป่วยเนี่ยหลังผ่าตัดสมองทำให้เกิดภาวะกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เริ่มเดินลำบากลุกนั่งลำบากขยับตัวลำบากนะคะ หรือว่าในผู้ป่วยที่หลังจากการผ่าตัดข้อเข่าเทียม ข้อสะโพกเทียมเป็นต้นนะคะ
เรียกได้ว่าแทบจะทุกส่วนเลยนะคะพี่โส่
ใช ค่ะ
ค่ะ อยากให้พี่โสช่วยแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำกายภาพบำบัดค่ะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะในปัจจุบันนะคะ เครื่องมือใหม่ๆมากมายเลยนะคะ ที่ใช้ในการทำกายภาพบำบัดทั้งในโรงพยาบาลแล้วก็ในคลินิกต่างๆนะคะ โรงพยาบาล Krabinakharin อินเตอร์เนชั่นแนลของเรานะคะ ก็มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยได้มาตรฐานที่ทำการรักษาที่มีประสิทธิภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกระตุ้นไฟฟ้า กระตุ้นการทำงานของเส้นประสาทกล้ามเนื้อนะคะ ช่วยคลายกล้ามเนื้อ ในชั้นตื้นและชั้นลึกได้ดีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเครื่องอัลตราซาวน์นะคะ ตัวอัลตราซาวน์เนี่ยก็จะเป็นคลื่นเหนือเสียงนะคะ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยที่เป็นก้อนเนี่ยนะคะ ค่อยๆคลายไปได้นิ่มลง แล้วก็ช่วยในการลดปวด ลดบวม เพิ่มพวกการไหลเวียนเลือดได้อย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีตัวเครื่องที่เป็นคลื่นกระแทกนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเรียกว่า shock wave therapy ตัวนี้เนี่ยจะเป็นคลื่นกระแทกที่ช่วยในการกระตุ้นกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นนะคะ ที่ได้รับการบาดเจ็บเพื่อทำให้ร่างกายเนี่ยเสริมสร้างเซลล์กล้ามเนื้อใหม่มานะคะ แล้วก็ช่วยในการสลายพวกผังผืด แล้วก็ทำให้ชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวลงได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวเครื่องดึงคอและดึงหลังนะคะ เป็นเครื่องมือที่ช่วยในการลดการตึงตัวของกล้ามเนื้อคอและหลัง กรณีที่มีภาวะการเสื่อมของกระดูกสันหลังเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยเพิ่มช่องว่างนะคะของกระดูกสันหลังได้นะคะ ลดการกดทับของเส้นประสาทได้ค่ะ
ค่ะเรียกได้ว่าครบเลยนะคะพี่โส
ใช่เลยค่ะ
ค่ะ ประโยชน์ของการทำกายภาพบำบัดมีอะไรบ้างคะ
กายภาพบำบัดนะคะมีประโยชน์ก็คือช่วยบรรเทาอาการปวดนะคะ ป้องกันหรือฟื้นฟูร่างกายจากการบาดเจ็บนะคะ แล้วก็เพิ่มความสามารถในการเคลื่อนไหวของร่างกาย ฟื้นฟูร่างกายของผู้ที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองได้นะคะ แล้วก็ชะลอกล้ามเนื้อฝ่อลีบและการอ่อนแรง เพิ่มความยืดหยุ่น แล้วก็สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อนะคะค่ะ
ค่ะและหากว่ามีผู้ที่สนใจอยากจะเข้าทำกายภาพบำบัดอะค่ะพี่โสเรามีวิธีการหรือขั้นตอนยังไงบ้างคะ
ค่ะ หากเป็นในโรงพยาบาลนะคะ เรามักจะได้รับการส่งต่อจากแพทย์ทั่วไปหรือแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะคะ ในกรณีที่แพทย์เนี่ยเห็นว่ามีปัญหาที่ต้องได้รับการฟื้นฟูนะคะ หรือว่าต้องได้รับคำแนะนำจากนักกายภาพบำบัดนะคะ จากนั้นเนี่ยจะมีการตรวจประเมินร่างกายเพื่อหาสาเหตุนะคะ แล้วก็วิเคราะห์อาการที่เป็นนะคะ แล้วก็วางแผนการรักษาค่ะ
เบื้องต้นก็คือต้องมีแพทย์ประเมินอาการก่อนใช่ไหมคะพี่โสค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะมาที่คำถามต่อไปกันดีกว่าค่ะพี่โสน้องว่าข้อนี้หลายๆท่านก็คงอยากทราบเหมือนกันนะคะก็คือกายภาพบำบัดแพงไหมคะ
อ๋อราคาค่ารักษาเนี่ยนะคะเริ่มต้นที่ประมาณ 500 ถึง 1,500 บาทต่อครั้งนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะราคาเนี่ยค่ารักษาเนี่ยนะคะก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ อันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทของการบาดเจ็บบริเวณที่รับการรักษาแล้วก็เครื่องมือที่ใช้นะคะ
ขอบเขตและหน้าที่ของนักกายภาพบำบัดค่ะมีอะไรบ้างคะ
ค่ะนักกายภาพบำบัดนะคะมีหน้าที่ตรวจประเมินร่างกายนะคะ วินิจฉัยโรคในทางกายภาพบำบัด วางแผนแล้วก็ทำการรักษานะคะ โดยนักกายภาพบำบัดเนี่ยนะคะจะวางแผนการรักษาเนี่ยร่วมกับแพทย์เจ้าของไข้นะคะค่ะ
เมื่อทำกายภาพบำบัดแล้วค่ะพี่โสเราต้องทำไปตลอดชีวิตเลยไหมคะ
อ๋อการทำกายภาพเนี่ยนะคะไม่จำเป็นต้องทำไปตลอดชีวิตนะคะ ทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับประเภทของโรคนะคะ หรือว่าการบาดเจ็บนะคะ จะยกตัวอย่างนะคะ เช่นการรักษาอาการปวดหลัง การทำกายภาพบำบัดเนี่ยควรได้รับรักษาเนี่ยนะคะอย่างต่อเนื่องในช่วงแรกของอาการบาดเจ็บนะคะ เพื่อบรรเทาอาการปวดหลังเมื่อร่างกายเนี่ยฟื้นฟูดีขึ้น ร่างกายเนี่ยสามารถกลับไปทำงานได้เกือบปกติ หรือว่าหายจากอาการปวดแล้วเนี่ยนะคะ ก็สามารถหยุดทำกายภาพได้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผู้ที่มารับบริการหรือผู้ป่วยเนี่ยนะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามคำแนะนำของนักกายภาพอย่างสม่ำเสมอค่ะ
กายภาพบำบัดมีความสำคัญไหมคะ และไม่ทำได้ไหมคะ
กายภาพบำบัดนะคะ เป้าหมายหลักของการรักษาทางกายภาพบำบัดนะคะ คือการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย โดยจะส่งเสริมการดูแลสุขภาพ บรรเทาความเจ็บปวด ฟื้นฟูร่างกายส่วนต่างๆ ให้กลับมาทำงานตามปกติ รวมถึงป้องกันการเสื่อมสภาพของร่างกายในผู้ป่วยติดเตียงนะคะ หรือผู้ที่พิการจากอุบัติเหตุ ซึ่งในขั้นตอนการรักษาจะให้ความสำคัญกับภาพรวม การทำงานทั้งหมดของร่างกายเลยนะคะ ไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่งที่เกิดการบาดเจ็บเท่านั้นค่ะ ดังนั้นการรักษาทางกายภาพบำบัดจึงมีความสำคัญมาก หากไม่ได้รับการรักษาทางกายภาพบำบัดในช่วงเวลาที่เหมาะสมอาจส่งผลให้เกิดอาการปวดหรือเจ็บป่วย บาดเจ็บเรื้อรังได้ค่ะทำให้การใช้เวลาในการรักษาหรือการฟื้นฟูเนี่ยที่มากขึ้นได้ค่ะ
ค่ะและในช่วงสุดท้ายนี้นะคะ อยากให้พี่โสฝากข้อมูลการติดต่อสำหรับท่านที่สนใจเข้ารับกายภาพบำบัดค่ะ
หากมีปัญหาหรือข้อสงสัยเนี่ยนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่แผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาล Krabinakharin อินเตอร์เนชั่นแนลยินดีให้บริการเป็นอย่างยิ่งนะคะ
การทำกายภาพบำบัดที่ถูกจุดโดยนักกายภาพบำบัดวิชาชีพ จะสามารถทำให้ร่างกายของเราได้ฟื้นฟูได้ถูกจุด และไม่เกิดการบาดเจ็บซ้ำซ้อนสำหรับวันนี้เราต้องขอขอบคุณคุณโสภิดาประคีตะวาทิน หรือพี่โส นักกายภาพบำบัดประจำโรงพยาบาล Krabinakharin อินเตอร์เนชั่นแนลที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ